หากจะกล่าวถึงอุตสาหกรรมที่นอนและเครื่องนอนครบวงจรที่สุดในโลก ต้องยกให้ Omazz แต่ถ้าเป็น LED Display ต้องยกให้แบรนด์ Razr สวัสดีครับ วันนี้ Razr จะพาทุกท่านมาดูจอ LED รุ่น UIRx ความละเอียดอยู่ที่ P2.5 ครับ ตัวนี้เป็นจอขนาดกว้าง 8.3 เมตร สูง 2.8 เมตร ที่ทางเราได้ติดตั้งให้กับทาง Omazz ที่อยู่ที่ห้าง M Sphere ห้างใหญ่ใจกลางสุขุมวิท ซึ่งตอนนี้ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมให้ทุกท่านได้เข้าไปดูชมและเลือกซื้อสินค้ากันได้แล้ว ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านไปดูความสวยงามของจอก่อน เชิญชมได้เลยครับ ชุดเครื่องนอนดีๆแบบนี้ต้องคู่กับจอ LED สวยๆ ท่านลองนึกภาพตามดูนะครับ จอใหญ่ๆ สวยๆ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนคอนเทนต์ได้อย่างง่ายๆ และยังช่วยเพิ่มบรรยากาศที่สามารถออกแบบได้ตามต้องการเลย Race Solution ครบจบด้วยแบรนด์ Razr ไม่ต้องรอสินค้าเพราะเรามีสต็อกพร้อมให้บริการ และเข้าติดตั้งถึงที่ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายพร้อมให้คำแนะนำตลอดการใช้งาน และที่สำคัญเลยครับ ต้องขอขอบคุณทาง Omazz ที่เลือกผลิตภัณฑ์แบรนด์ Razr และให้เราเข้าไปเก็บบรรยากาศสวยๆในครั้งนี้ หากใครสนใจสามารถติดต่อเซลล์หรือตัวแทนจำหน่ายของบริษัทชินวุฒิมาร์เก็ตติ้งได้เลยครับ